สบายดีพี่น้องบ่สุผู้สุคนบ่สุหมองสุบอน พวกกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้สาวปิ่นมาฮอดวัดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาสิไปเบิ่งสาวจ่อยลาบเทาเนาะพี่น้องเนาะสาวจ่อยกำลังล้างเทาพี่น้อง
พี่น้อง ต้องเอาเท้าพี่น้อง
หั่น เฮามาก็ต้องมาล้างก่อนเนาะจ่อยเนาะ
อืม
นั่นแหละต้มห้อยบ่บัดนี้
อืม
มาเสร็จเมนูลาบเทาพี่น้อง
เดี๋ยว
ล้างหม้อนะ ล้างหม้อนั่นล้างก่อนอันนี้ไว้ข้างหน้าก่อน
บิดบ่เฮ้ยบัดนี้
เรียบร้อยจ้า
เรียบร้อย มีหลายอย่างมื้อนี้พี่น้องแกงหน่อไม้อีกมื้อนี้มีผัก กินแกงหน่อไม้ มักกะทินเนาะ
มีกระเทน
ผักเกษตรผักแว่นพี่น้องเอ้ย
ต้มหอยบ่ ขนาดหลักข้าวบ่
มื้อนี้คือสิแซ่บอยู่ดอกหลายคนมื้อนี้กับพี่น้อง
เนาะ
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหมอแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
จางบ่เฮ้ย บ่ต้องประแดกใส่อีกบ่
ได้มาชิมลงไหม
ป้าหมอแกงหน่อไม้
มาชิมลงไหม
หมออันนี้ก็คือน่ะหมอดินเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่แล้ว
แกงหน่อไม้หมอดินเป็นตาแซ่บขนาด
ใหม่บ่ฮะ
มื้อนี้สาวรจนามาเป็นแม่ครัวพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาเป็นแม่ครัวแกงหน่อไม้
เพิ่นเอิ้นเอาแต่เช้าๆโอ้โห
<laughs>
ลูกเก้า
สาวปิ่นก็เว้ากับสาวจ่อยแต่เมื่อวานว่า สิไปเอาเท่ามาลาบสู่สางกินว่ะ ไปเอาก็ได้จบดีพี่น้อง
เหมือนเดิม
หลังจากสาวจ่อยล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
งอความมันเลย
ไม่หอมจ้า
ลาบแล้วเราก็สิไป
ใส่ไข่ก็ได้หอมบาดนั้น
ซับๆๆให้มันหมุนนะพี่น้อง ว้าเธอเป็นได้แซ่บบ่
โอ้ยมันก็แซ่บปานนี้เหรอวะเฮ้ยบางละจัน
บางพระจันทร์เลย
เออเอาซีมเบิ่งคันบ่เสือ
เบิ่งสิซิม
เดี๋ยวบอกนอกประเดี๋ยวก่อนนะใส่เบิดกลางนี่บ่
อันนี้น่ะปลูกซีนั่นน่ะ
ไปเลยใส่อยู่บ่ตัวโอเคบ่เนาะ
โอเค ได้
เข้มหลายเขาผัดบ่อันนั้นเห็นบ่
แหละ แม่น
เอาน้ำตาลใส่จักหน่อย
เฮาสิมาเบิ่ง
เฮ็ดกระตุกไหนเด้อ
ผักเท่าเนาะพี่น้องก่อนเฮาสินำเป็นลาบ เครื่องก็หั่นเรียบร้อยเนาะ มีตะไคร้มีผักแพรว
เรียบร้อย
ผักหอมเปรย์ผักขิงเครือคืนเฮาขาดแต่หมักถั่วเนาะ ขาดหมักถั่ว
ตัวใบคิงได้ใบก็
ถั่วขาตลาดช่วง
<laughs> ส่วนหมักถั่วหลายหั่นนะ
เนาะ
หลายก็หลายโพด
ขนาดสั่งแข่งก็ยังบ่มีผู้ซื้อเนาะ
<laughs>
ยำแรงยำแรง
ว่าบ่ บัดอยู่ปากซองนั้นเดี๋ยวนี้นั่นหาหกหมาก็5,000
มันอยู่เด้อ
แม่นความ
ผักก็เป็นราคาเดี๋ยวนี้
เป็นราคา
ช่วงนี้นั้นผักก็เป็นราคา
เมนูลาบเท่าแกงหน่อไม้มัน เมื่อวานในแกงหน่อไม้อย่างเดียวเมื่อวาน
มีแต่ยาดีกระเพาะ
ต้องลาบลายให้เท่า
ต้มน้ำอันต้มกบเนาะเดือดๆมาลวกขา
เดือดเดือด เอาบ่ได้กินดิบได้หลับเท่านี่
แม่นไม่ได้กินดิบ
ตักพอแกงออกมา
ต้มน้ำปลาแดกใส่กับกบเนาะพี่น้อง
ตักรถตักรถอ่ะ โอ้บ่เฮ้ยสำ
ฉันนี่ได้นะนะ
โอ้บ่สำนี่
โอโอโอ
เนาะ
แล้วก็ใส่ตำกบพี่น้อง ใส่ลงไป
ฮะ
ล่างทีนี้จากบี้เนาะ
มื้อนี้สาวโรจนาเป็นคน
จะนั่งเท้าบ่
เป็นเชฟเป็นเชฟ
ลงมือ เป็นเชฟลาบ
เชฟ
เซฟกระทะเหล็กบ่
เท่ามื้อนี้
บัวไงกระทะเหล็ก
กูกระซ้ำ
ก็ บ่ยอมมาพี่เต
เซฟ เซฟหมอดินเซฟหมอดิน
พก
เซฟหมอดิน
เชฟหมอดินแกงหน่อไม้
เถอะ
ไม่มีบอลว่างบ่
ใส่ผักบาดเนี่ยว้าผัก
เดี๋ยวพี่น้อง
มีกระโตกหวางเนาะ
เฮา เครื่องอ้าเถอะ
ลงผัด
เครื่องเทเครื่องลายเนาะ
แกง
ก็สิกระทันหันนะนี่นี่ยินสั่งว่าหิวข้าวว่ะ
ไม่ใช่กับ
เอาโอเค
อันนี้หอยอันนี้
หอยคมอันนี้พี่น้อง ป้าโถ
หน้าตา
แซ่บเป็นแซ่บมันนี่
ใส่เอาลงอ่ะนะ
มาแข้งคมน่ะเอาลงเลยบ่
เก่งผมก็ไปห้อยโลด
โห้ยเลยบ่
มาพริกดิบก็ห้อยโลด
โทบริช่วยกับสิโห้ย
บ่โห้ยก็อย่าเป็นหน่วยเลยเนาะ
เอาไปเนี่ย
มื้อนี้แซ่บเป็นแซ่บพี่น้อง มีมาแข้งคม
ใส่หูปลงหน้าปก แชบ ถ่ายแล้วบ่
กระตุกย่างอะไรได้กระตุก
เอาคือเอาตัวใด
โต
บาดนี้ก็สิใส่พริกป่นพี่น้อง
โอ้ตัวเขาขัวกัน
เออ
เขาขัวเฮากัน
วิธีลาบเท่า
ตู้แล้วคนคนแล้วก็เทลงมานำ
เอ้ยใส่ก็เด้อบ่ผิดนะ
ห่วยเนาะ
<laughs> ลงค่ะบ่
ได้นี่ รีบไปเอากระตุกนะเล่นใบหนึ่งเลยแบบนี้
คนเลยได้บัดนี่
คนเอาลูกนี่เอาแม่ถ้วยนะสลับ
เกลือเด้เฮ้ย
เฮ้ยบ่ใส่ได้เกลือเฮาใส่พร้อมกับอัน
เอาซีมก่อน
อ๋อใส่ก็อันนั้นเลยเนาะ
นั้นได้
อวยไปแน่
ชิมซะก่อนเนาะ
ยกไว้เถอะ
ทางนี้สิตักแกงหน่อไม้บัดนี้แกงใส่หม้ออัน
หมออู
หม้อดินเลย
หมอดินแสบๆ
ป้าโธ่ ขาขนาดเลย หม้อดินเฮา
เอาถ้วยใหญ่อีกก็เด้อ นี่นะเอื้อยนี่นี่ เอาจะใส่หลับเท่า
นี่
กันซ้ำไม่ได้กว่าอยู่ทางมัน
เป็นตาแซ่บแท้อันนี้ซิมดูสลดจ้ะนะ ซิมหัวๆไปแล้วน้ำจังแซ่บ
เอาแนวมันแล้วอัน
<laughs>
เดี๋ยว
ไปย่อไปพุ่นแต่ว่า
เออย่อไปละ
เอาบ่มีแนวใส่เนาะกระโตกเนาะ
เป็นไงสลดจ้ะนะ
นี่กระตุก
ขาด
เออ
หัวบ่ทันใจ
ลืมพงนัวพี่น้อง สลดจะหน้าซิมเหรอโอ้ยว่าซั่น
มันอยู่ไสติ หูจักเลยถูกเคยกินเนาะ
ใส่หน่อยนัวหน่อยใส่หลายผัดนัวหลาย
ใส่ลายก็แซ่บแซ่บ
ใส่หลายก็แซ่บ
พ่อพอถ้วยตัก
หัวเลยเนาะ
อันนี้อันพุทธโยโยไปง่ายยาย
ซีมแล้วมันหัวคือเป็นอันนี้
รสชาติคือจังซี่ว่าติ
บ่แม่น
ฮะเอ็ม
เฮ้ยนางปิ่น
ขากปัญญังเลยบาทนี่
พอแล้วแกงหน่อไม้
แซ่บๆเลย
เที่ยงก็ได้สามถ้วย
อ้าวตากแล้วพี่น้องบาทนี่เตรียมย่อสางเลย
ใส่ถั่วผักหอมค่ะ ใส่ถั่วผักหอมค่ะนี่แหละมันจะหอม
แม่นมันจังหอมเข้าไปเลย
เขาบอกเวิร์กน้ำแกงหน่อไม้น้ำเจ้าไม่ได้เจ้าเราอยากจะแกงหน่อไม้
<laughs>
สิป้าสิเอาใส่หมูมาย่าง
เมื่อวานนี่เพิ่นแซ่บเด้สีมือสดจ่อยเมื่อวานนี่
มือได้แต่แกงหน่อไม้มือได้แต่แกงหน่อไม้
อย่าลืมไปหาหน่อไม้เด้อบ่ประกาศในอัน ในไม้บ่ สีสันพี่น้องเอ้ย
เออกันใส่หมูนะมืออื่นลงมาอีก
<laughs>
ฉันบ่เห็นแท้ๆมื้ออื่นนี่ติ
ปาโท ปาโทแซ่บแซ่บ ข้าวสามัคคีอยู่วัดอีกแล้วมื้อนี้
กันเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใหญ่บ้านนะเฮา
อ่ะสบายดี นี่กินข้าวเที่ยงแกงหน่อไม้แน่ลาบเท่าแน่
แกงหน่อไม้ เวลาแกงหน่อไม้ต้องเข้าหุงมันเข้ากันเนาะ
มันก็สุดยอด
ปาโท
สัตว์ป่า
โอ้ยมากินน้ำกันพี่นะ
กินน้ำกันมันจึงแซ่บเนาะ
โอ้ยจะได้
แซ่บบอนแกงหน่อไม้กับลาบเท่า
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
ลาบเท่าแกงหน่อไม้
ไปนี่แหละ
แกงหน่อไม้ลาบเท้า
สามัคคี
อาหารบ้านนอก โดย
เจ้าเขา
โมสิบาย
ลาบเทา
กินข้าวสามัคคีกันแซ่บ
อาหารกินบ้านนอกนี่อาหารกินเหล้านี่
ๆเป็นไงซะจ่อย
แซ่บพี่น้องเด้อ
กินข้าวอันหุงกับอันลาบเท่า
แม่นเขาที่กันพี่น้องกินแล้วก็แซ่บพี่น้อง
แซ่บ
มาอีกเลยพระมาอีกเลยแม่ด้วยหมอบักใหญ่เอาให้เพิ่นแน่หมอใหญ่มาเลย
ป้าเฮาเบิ่งหมอเข่าเฮาพี่น้อง
ไอ้น้องมันย่อบ่อยากขึ้น
หมอเข่าเฮาเต็มหมอเลย
มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บๆมื้อนี้ อยู่พี่มันเย็นกว่าอยู่พุ่นใด
เราไปทั่วที่ ออกทั่วโลกเด้อ
อันนี้ผ้าผู้หญิงนะพี่น้อง
เศร้าเลยสบาย
ไปทั่วโลก
กินข้านี่เลยพี่น้อง
ใส่กันซ้ำ
เตะกระซ้ำเลย
ไปสู่เลขให้ยาโพโฮมเด้อสูตรเด้อ
โอ้ย น้ำหอบน้ำโฮมย่อมาแล้วบ่ปาก
อ่าถูก
สลัมริมมัน
กระซ้ำบักใหญ่ เบิดพี่น้องเลย ย่างกับบ่หลาย ข้าวนะกินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บได้พี่น้อง
โอ้เอาบักใหญ่ผู้เดียวกินก็เบิดเอาลองดู
ทางน่ะเด้ ทางน่ะเป็นได้ อิ่มละบ่พ่อบ่
สมนี่สมควรคือพอดี
พอดีบ่
ว่าน่าเจ้าหนุ่มคนกินลายซะ
ผู้หน้าเศร้าหนุ่ม
ลายพี่น้องเอ้ย เรื่องมาโตหรอก
เบิดท้องถ้วยถ้วยที่สามอันนี้นะ
ตัวนี้
ใส่แว่นลงมาคือว่าสาวเวียงจันทน์มา
มันบ่ตัวที่สามที่อยู่กับสามไปหายบาด
บ่สู้เด้สาวเวียงจันทน์มาเลย มาต่อยอดแล้ว
พ่ออยู่บ่มาแข่งคุ้มนะ
พอละยอนะ
อย่าและแซ่บคักเนาะลาบเทาเนาะ จุดยอด
อยู่
เพิ่นเว้าหยอกพี่น้องเอ้ย
ไอ้คนกินจันป่าจังหน่อย
แกงหน่อไม้ก็แซ่บมื้อนี้
แกงไม้ก็แซ่บๆนั่น
แซ่บๆพัดลมบักใหญ่เย็นๆเลย
ก็กินอยู่เรื่อยนะมักจะได้มาหลับเท่า
กินแน่ก็บ่เบื่อบ่
เรื่องกับเขาโชว์ป้ามาละนี่เลยอยู่เลย
บ่เฮาก็ยังมักได้ลาบเทาน่ะ
บ้าดอกละมื้อสองมื้อ
เอามาลาบแล้วบ่เฮาฮู้ว่าเจ้ามาได้นี่เฮาเลยไปเอาลาบยินบ่
เท่าแล้ว
เฮาฮู้ว่าเจ้ามาได้นี่ฮู้ว่าเจ้าหมากได้นี่
มันคนมักลาบเท่าอยู่แล้ว
ก็เลย
ไม่กันมักใส่กับผู้เน่าแล้วครับ
ก็เลยชวนสาวจ่อยไปเอาเทามักหรือไม่นะผู้สาวจ่อย ข่าวซะมือเรือลายทำไมเนี่ยป้าเถอะ
คุ้มเนาะ
หมอบักใหญ่
แค่แกไม่ตัดอยู่บนนะ
มาเด้อมาเด้อ
มาอยู่เฮือน
บ่าวโค้งมาแต่เลี้ยงงัวพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อยังกินถ่าอยู่
ดีกว่าถ่ากินวะ เพิ่นก็มาแต่เลี้ยงงัว
มามาขึ้นมา
มา
เลี้ยงงัว
นั่งเบิดแล้วอยู่นะ
ย่างบ่ออกเสียบางทีเนี่ยเมื่อย เจ็บหลัง อาการ
เลี้ยงไก่ยังไปตัดเอาหญ้าในโรงเรียน
ทวีพ้นไปได้สองสามรถ
เจ้าจ่อยอิ่มแล้วบ่
ยังบ่เบิด
พี่น้อง
ข้าวสามัคคี
ปวดแล้วก็เจ็บหลังนะ
เออเรื่องที่เราได้คืน
เจ้าจ่อยเพิ่นกินข้าวแล้วจะเมื่อนอนพักผ่อนเพิ่นยังปวดอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังไข่
เบาโค้งกับปวดเพิ่นว่า
ปวดหลัง
บ่ได้ส่งให้จะทักกระบอกแกงใหม่เนาะ
คือหลังสิฮักนี่แหละ
บ่ได้ส่งให้จะทักกระบอกแกงใหม่
เรียบร้อยแล้วแต่ทางว่าบ่สนดอกแกงหน่อไม้เราบ่กิน
วิงเวียนวิงเวียน
บ่โค้งบ่กินบ่แกงหน่อไม้นี่ข้าวหุงเด้
ถ้าก็คือซาอยู่บน
เอานะ
ลาบเท่าน่ะแซ่บจนอยากเต็มกระซ้ำเนาะ
มีแต่คนมา
ป้า
บ่ได้
ข้าเจ้า
เท่าหลาย
คอยสิลบอยู่วัดไอ้หว่านี่
มื้ออื่นมาทาง
ปากันกินข้าวอิ่มแล้วล่ะบัดนี้พี่น้องก็สิปากันขึ้นเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสปินด้วยเพียงเด้อ
สปินกับสจอยไปนะ
สบายดี